สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะ มาลวกหอยครับ หอยลูกยอ ปกติเขาก็แกงก็ได้นะครับ แต่ว่าบอลชอบกินแบบว่าลวกแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อร่อยนะบอลวะ โอ้ยยังไม่ตายทีเห็นไหมครับนี่ โอเคเดี๋ยวบอลจะล้างครับ แล้วก็เอามาต้มนะ ไปครับไปล้างกันดีวะ มาครับเรามาล้างกัน โคมครับ เทใส่ลงไปเลย โอ้ยได้หอยครางมาด้วยครับลุง เอาไว้ตกปลา เอาตะลิ่วเลยครับ ปิดน้ำก่อน ล้างสักปกน้อยหนึ่งครับ ที่ดินออกไง เปิดน้ำอีก โอเคนะครับเดี๋ยวบนล้างให้สะอาดนะ นี่ครับน้ำ บนใส่ไปแล้วครับมาใส่หอยลงไป อือ จ้องไปเลย โอ้โหเกือบเต็มหม้อ โอเคครับเดี๋ยวบนจะ เอ่อต้มสักประมาณ แปดนาทีครับ บนว่าน่าจะช่วยพอดีนะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันครับโรแปดนาทีถึงสิบนาที โอเคครับไปทำน้ำจิ้มก่อน มาครับเดี๋ยวบอลจะทำน้ำจิ้มนะ มา น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ทำแบบง่ายๆเลยวันนี้ใส่เถาแต่พริกกับกระเทียมพอ นี่ครับ ตำก่อนครับ โอเคครับนี่ประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บ น้ำปลาครับน้ำปลา อืม ผงนัวครับ ใส่หลายใส่หลาย อืมไม่ใส่ไม่ร่อยครับใส่ไป น้ำตาลปี๊บครับโอ้โหจะหมดแล้วดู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  ใช้นิ้วเลยครับ เยอะ เกลือครับ ใส่เกลือด้วย เย่าๆลงไป มะนาวครับ โอ้โหในหม้อกำลังเดือดเลยนะ คนให้เข้ากันครับ น่ากินเลยนะ อืม ซี่กับแซบในตวงมัก โอ้โหร่อยเลย อะไรจะพอดีขนาดนี้ครับ ร่อยมาก โอเคครับเดี๋ยวบรรเอาใส่ถ้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินกันนะ ดูครับสกปรกมากเลยเนี่ย เอาไม่ออกครับที่ตัวมันเดี๋ยวบนขออนุญาตเทน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำครับต้มไม่อีกทีนึง นะแป๊บเดียวครับเปลี่ยนก่อน นี่ครับบนใส่น้ำไม่ไปละข้อเปิด แก๊สอีกทีนะครับให้มันเดือดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยว บนคิดว่าได้เลย นั่นครับเดือดแล้ว โอ้เปลี่ยนน้ำที่ซ่องแล้วครับก็ยังสกปรกนะ โอเคครับเดี๋ยวใส่ถาดกันครับแล้วก็ไปกินกันนะครับ สวัสดีครับ มาครับเสร็จแล้ว โอ้โหเยอะจริงๆนะครับดู นี่ ดูโอ้นาดาใส่ดอกอัญชันไม้ด้วยครับช่วยเปล่าดู นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มน่ากินมากอะ เต็มถาดเลยครับนี่ ล้นเลยดู กินหอยนี่มันต้องกินกับไม้จิ้มฟันนะครับ เหมือนเดิม นะครับตัวเล็ก โอ้โหตัวนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กแต่น่าจะอร่อยนะ อืม ขี้ออกมาเลย น้ำจิ้มกับซี่สุดยอดเลยอ่ะ อืมอร่อยมาก บนคงจะกินไม่หมดครับทั้งทาดเลยได้เพื่อนกินด้วย เยอะไปครับ อู้ ดู เนี่ย อืม อร่อยมากเลย ขี้ออกมาทุกตัวเลย ดูน้ำจิ้มร่อยมาละ แซ่บมากเลย อืม อืม จุบรุดเลย ถ้าจุบรุดนี้แสดงว่าสุกแน่นอนเลยครับดู เป็นสีต้มเลยอ่ะ อืม อร่อยมาก กรุบๆเลย ขี้ออกทุกตัวเลย ตัวใหญ่เลยตัวนี้ อืม ไม่มีตายนะครับ บนรางไหลน้ำเลยอ่ะ อืม โอ้ อันนี้ขี้มันเป็นสีน้ำเงินเลย เนี่ย มีหลายซี่อ่ะ กินมาตุกซี่เลยครับ ร่อยจนเหงื่อแตกเลย โอ้ ตั้งร้อยตั้งรอน อืม อืม ขี้มวนออกมาเลยครับนี่ไม่ได้โกหกเลยแสดงว่าพอดีเลยนะครับดู อืม น้ำจิ้มเผ็ดกำลังดีครับ พริกกำมือ ไม่รู้กี่เม็ดครับไม่ได้นับ ได้แรงได้แรง อืม ร่อย อืม ครับ มาครับจิ้มอีก ตัวสองตัวครับเดี๋ยวเปื่อนบอลกินด้วยนะมาครับอีกตัวเดียว ม้วนออกมาเลย อืม สีน้ำเงินอีกแล้วครับขี้ บางคนก็ก็ไม่กินขี้เลยนะครับ แต่ว่าบนว่า ขี้มันร่อยนะกินไปเถอะร่อยครับ อืม ฮือทุกคำเลยครับร่อยทุกคำเลย โอเคครับเอาไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆกินด้วยครับ บนกินคนเดียวคงจะไม่หมดครับเดี๋ยวให้เพื่อนมากินด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย